สวัสดีครับ นี่คือ Voltra Artist Story อี พี แปด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับโบกี้ไลออน โบกี้ไลออน หรือนิชาดาวีระสุทธิมาศศิลปินหญิงสุดเท่ที่มีเอกลักษณ์ทั้งเสียงร้องและตัวตน ด้วยสไตล์การร้องแบบ synth-pop ผสมอารมณ์สดๆจากหัวใจ ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ โบกี้มีชื่อเล่นว่าโบ เดิมชื่ออัญชิสา นิ่มอาจ และเคยใช้ชื่อว่าพิษณี ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนิชาดาวีระสุทธิมาศ เธอเติบโตมากับคุณแม่ซึ่งเลี้ยงดูเธอและพี่สาว ว่านวันวานเพียงลำพัง โดยโบกี้มีความสนใจในดนตรีตั้งแต่เด็ก ได้เข้าเรียนในสายดนตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลและได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมจากเวที Hot Wave โบกี้เริ่มเป็นที่รู้จักจากการประกวดในรายการ The Voice Thailand Season สี่ ถึงแม้จะตกรอบ สิบหก คนสุดท้าย แต่เธอก็ยังเดินหน้าสร้างผลงานด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการ cover เพลง เปิดช่อง YouTube รวมถึงการแต่งเพลงเองและออกซิงเกิลเอาเลย หรือชื่อในภาษาอังกฤษว่า Whatever ซึ่งเป็นผลงานส่งอาจารย์ก่อนจะนำมาทำ เอ็ม วี เอง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอได้เซ็นสัญญากับค่าย What the Duck และในปี สองห้าหกสอง เธอออกเพลงลงใจ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูง จนกลายเป็นเพลงที่ทำให้ชื่อโบกี้ไลออนโด่งดังไปทั่วประเทศ เธอออกอัลบั้มชุดแรก Lion Heart และได้รับรางวัลจากหลายเวทีอาทิ คมชัดลึกอวอร์ด และสีสันอวอร์ด โบกี้เป็นศิลปินที่กล้าเล่าเรื่องจริงจากใจผ่านเสียงเพลง มีสไตล์เฉพาะตัวทั้งในเสียงร้องและบุคลิก ด้วยเสียงที่นุ่มแต่ทรงพลัง เธอสามารถสื่อสารความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ให้ผู้ฟังรู้สึกอินและเชื่อมต่อกับเพลง ได้อย่างตรงไปตรงมา แม้เธอจะเคยเผชิญปัญหาสุขภาพจิต เช่นโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล แต่โบกี้ก็ไม่เคยหยุดที่จะส่งพลังผ่านผลงานเพลงของเธอ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากลุกขึ้นมาทำตามฝัน และเชื่อว่าดนตรีสามารถเยียวยาใจคนได้จริงๆ หลังอัลบั้มแรก โบกี้ไลออนได้ปล่อยอัลบั้มที่สอง เชอรี่ และก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเองชื่อ Moonflower ภายใต้ What the Duck พร้อมกับสร้างสรรค์ผลงานที่มีทั้งความลึกซึ้ง และความจริงใจเช่นเพลง วาดไว้ที่ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดไทย โบกี้ไลออนไม่ใช่แค่ศิลปินหญิงที่ร้องเพลงเพราะ แต่คือผู้หญิงที่กล้าฝัน กล้าล้ม และกล้าลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และเสียงเพลงที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึก เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากเดินตามเส้นทางของตัวเอง